สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปพูดถึงเรื่องราวของการกู้เงิน xpress Loan นะครับของอาชีพที่เรียกว่าอาชีพก่อสร้างนะครับ เนื่องจากว่ามีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ได้สอบถามผมมานะครับว่า น้องครับถ้าเกิดว่าอาชีพก่อสร้างเนี่ยอยากจะกู้ในส่วนของ xpress Loan นะครับของธนาคารกสิกรเนี่ยสามารถกู้ได้หรือเปล่า หรือว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ต้องทำอย่างไรจึงจะสามารถใช้งานในส่วนของเงินกู้ xpress Loan ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องขวัญใจชาวบ้านนะครับผมก็สำหรับช่องนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะทำมาเพื่อที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการกู้สินเชื่อต่างๆนะครับ รวมไปถึงการหาเงินออนไลน์นะครับ ผมถ้าเกิดว่าท่านที่ดูอยู่นะครับ สนใจข้อมูลตรงนี้นะครับ สามารถกดติดตามช่องเราไว้ได้นะครับผมก็สำหรับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะครับผมหลังจากที่ผมโพสต์คลิปแรกของช่องไปนะครับ ก็มีในส่วนของผู้ชมนะครับ มาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ผมเนี่ยช่วยทำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพก่อสร้างได้ไหม ก่อสร้างสามารถกู้กับธนาคารกสิกรได้หรือเปล่า หรือว่าอาชีพก่อสร้างเนี่ยสามารถกู้ในส่วนของสินเชื่อ xpress Loan ได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์แล้วก็จะพูดให้ฟังหมดเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงนี้เป็นประโยชน์นะครับ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะแชร์ข้อมูลดีๆตรงนี้ให้เพื่อนๆได้รับทราบอีกเลยครับผม ในส่วนของอาชีพนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต บอกดังนี้นะครับ ทุกคนผมมีข้อมูลจากเว็บธนาคารกสิกรไทยโดยตรงเลยนะครับ ออกมาพูดในวันนี้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับ ทุกคน แล้วก็ในส่วนของเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นะครับ คุณสมบัตินะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องเอาเข้าหมวดหมู่ก่อนนะครับ ว่าอาชีพก่อสร้างเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ไหน ระหว่างหมวดหมู่ผู้มีรายได้ประจำหรือเปล่า หรือว่าเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระนะครับผมซึ่งเท่าที่ พ่อแม่พี่น้องถามผมมาเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าที่บอกว่าก่อสร้างเนี่ยนะครับ เป็นในรูปแบบไหน เพราะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็น คนงานในไซต์งานก่อสร้างนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้ตัวเองแล้วกันนะครับว่าผมเป็นคนงานในไซต์ก่อสร้างนะครับเป็นลูกน้องนะครับผมแล้วอยากจะทำการกู้ ซึ่งอยากจะได้เงินวนสัก 20,000นะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะส่งไหวอยู่นะครับผมในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยมันมีอะไรบ้างโอเคนะครับ สำหรับในหน้าจอตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะเลือกไปที่อาชีพอิสระนะครับทุกคน แน่นอนว่า ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อ เดี๋ยวผมจะขยายความให้ทุกคนได้ทราบจนสามารถเข้าใจได้นะครับ ข้อแรกเขาบอกสัญชาติไทยนะครับ ก็ถ้าคุณเป็นสัญชาติไทยก็มีโอกาสนะครับ สามารถเข้าร่วมโครงการตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ 100% นะที่คุณจะได้เงินกู้ในส่วนนี้นะครับ ต่อมาครับอายุ 20 ปีขึ้นไปนะอันนี้น่าจะเข้าใจได้ทุกคนนะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คืออายุของผู้กู้นะครับ อายุของตัวเราเนี่ยเมื่อรวมกับสัญญากู้แล้วต้องไม่เกิน 70 ปีนั่นก็หมายความว่าในส่วนของสินเชื่อ xpress Loan นะครับสามารถกู้ได้นานสูงสุดแค่ 5 ปีเท่านั้น ถ้าเกิดว่าน้องหรือว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับอายุไม่ถึง 65 ปียังไงก็มีสิทธิ์ร่วมโครงการนี้นะครับผมและที่สำคัญในข้อที่ 4 อันนี้น่าจะท้อใจนะครับทุกคนเพราะว่า ต้องมีรายได้ 20,000 บาทต่อเดือนนะครับ ไม่แน่ใจว่าคนทำงานก่อสร้างได้เงินวันละเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยไปสอบถามข้อมูลกับหัวหน้าช่างแถวบ้านแล้วก็เพื่อนๆของผมที่ผมรู้จักเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปสอบถามข้อมูลว่าได้วันละเท่าไหร่กันนะครับ เขาก็ตอบมาว่าอยู่ที่ 350ถึง500 บาทนะครับ ซึ่งมันไม่พอนะครับทุกคน การที่จะกู้ในส่วนของ xpress Loan เนี่ย ถ้ามีอาชีพอิสระนะครับ ทุกคนจะต้องมีเงินเดือน 20,000 บาทขึ้นไป ซึ่งผมเฉลี่ยให้ดูแบบง่ายๆเลยนะ เอาแบบง่ายๆเลยนะ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทหาร 30 วันนะครับ เท่ากับว่าทุกคนจะต้องได้ทำงานก่อสร้างนะครับ แล้วมีเงินเดือน แล้วมีเงินต่อวันเนี่ยมากกว่า 666.66 สตางค์นะครับ ตีซะว่า 670 บาทต้องมากกว่านั้นนะครับ ทุกคนจึงจะสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ ผมบอกแล้วครับว่ามันเหมือนจะดูง่ายนะ โครงการตรงนี้เขาบอกว่ากู้ง่ายใช้เอกสารน้อยนะครับ ทุกอย่างเหมือนจะดูง่ายนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเจอเงื่อนไขนี้เข้าไปนี่หงายท้องตึงเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็ไม่พอนะครับ ข้อที่อย่าเพิ่งหยุดฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเอาเทคนิคไหนนะครับ ไปใช้แล้วทุกคนจะสามารถเข้าร่วมโครงการกู้ได้นะครับผม คือ ตอนนี้นะครับมาข้อที่ 5 ก่อนนะเดี๋ยวผมบอกตอนท้ายด้วยกันว่าเทคนิคไหนนะครับ ข้อที่ 5 คือคุณจะต้องประกอบอาชีพนี้มาไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณเป็นคนงานในไซต์ก่อสร้างเนี่ยนะครับ คุณสร้างตรงนี้เสร็จแล้วคุณย้ายไปทำที่อื่นแบบนี้ไม่นับนะ แบบนี้หมายความว่าคุณยังคงมีเจ้านายคนเดิมแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ คือแบบนี้สามารถกู้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีหัวหน้าคนนี้เปลี่ยนย้ายมางานมาอีกงานนึงนะครับ นี่คือไม่ได้แล้วนะครับผมอันนี้พยายามอธิบายให้กระจ่างที่สุดแล้วนะครับ เป็นภาษาชาวบ้านที่แบบเข้าใจได้ง่าย ๆ กันนะครับ แล้วก็ในส่วนข้อที่ 6 ก็คือ จะต้องมีเบอร์ติดต่อได้ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะ6ข้อเนี่ย มีข้อเดียวที่หนักใจที่สุดคือต้องมีรายได้ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ ทุกคนแล้วในส่วนของอาชีพอิสระ จะเอาเงิน 20,000 บาทต่อเดือนมาจากไหนวะทำงานได้วันละ 600 เกือบ 700 บาทเนี่ยนะครับ ถึงจะกู้ได้นี่คือแบบ ค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนคือ ผมเข้าใจดีนะครับว่า ทุกคนอาจจะต้องการเงินวนนะครับหรือว่าเงินหมุนสำหรับการใช้ชีวิตในช่วงนี้โควิดเนี่ยก็ระบาดเหลือเกินนะครับทุกคนต้องการเงินกู้ในช่วงนี้นะครับให้ทุกคนลองสำรวจดูนะครับว่าในโลกออนไลน์เนี่ยมันยังมีเงินกู้ที่ถูกกฎหมายนะครับแล้ว ไม่มีเงื่อนไขมากกว่านี้นะครับแต่ว่าวงเงินจะน้อยกว่านี้นะไม่ใช่ว่าของกสิกรไม่ดีนะครับทุกคนคือเขาก็พยายามคัดกรองช่วยนั่นแหละแต่ว่าเขาจะช่วยในลูกค้าชั้นดีนะครับก็คือลูกค้าที่มีฐานเงินเดือนหน่อยดูแล้วพอจะ ให้ เงินคืนกสิกรได้นะครับให้เงินคืนธนาคารได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดให้กู้ไปแล้วแล้วคืนไม่ได้เนี่ยก็จะทำให้ระบบในของธนาคารเขาก็แย่ไปด้วยนะครับทุกคนก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผมเขาก็พยายามที่จะกลั่นกรองออกมานะครับแล้วเมื่อกี้ผมบอกว่า วิธีการที่จะทำให้เรากู้ได้มีแบบไหนบ้างนะครับแบบแรกก็คือผมลองไปสอบถามเพื่อนก็คือเวลาที่ทำงานก่อสร้างหรือว่างานรับจ้างอะไรก็ตามแต่ที่เป็นอาชีพอิสระเลยนะครับส่วนใหญ่จะได้เงินเป็นรายวันกับเป็นวีคนะครับ แล้วมันไม่ได้เข้าผ่านบัญชีธนาคารนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับทุกคนถ้ามีโอกาสนะครับผมอยากให้ทุกคนเดินเงินในบัญชีธนาคารนะครับคืออาจจะไม่ต้องถึง 20,000 อย่างที่ตรงนี้เป็นก็ได้นะครับทุกคนแต่มันมีสินเชื่อตัวอื่นที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นนะครับให้ทุกคนพยายามที่จะวนเงินเข้าบัญชีนะครับธนาคารไหนก็ได้นะครับกสิกรก็ดีหรือว่าจะธนาคารอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ที่พ่อแม่พี่น้องสะดวกและเห็นว่ามันศูนย์บริการมันอยู่ใกล้นะครับก็สามารถทำแบบนั้นได้ ข้อดีของมันคือถ้าเกิดว่าทุกคนเดินบัญชีไปแล้วนะครับผม3เดือนหรือว่า6เดือนเนี่ยแล้วต้องการกู้ในช่วงนั้นพอดีนะครับ แล้วทุกคนจะได้ไม่ต้องแบบมาเพราะพะวงว่าเฮ้ยโอ้โห ไม่มีเงินวนบัญชีเลยอะไรเงี้ยครับพยายามนะครับทุกคนพยายามนะผมรู้ว่าลำบากนะครับทุกคนก็เอาใจช่วยนะครับทุกคนก็สู้ๆนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นมีอะไรอีกที่จะกู้ได้นะครับ มันมีแอปพลิเคชันออนไลน์นะครับทุกคนซึ่งให้ทุกคนเนี่ยไป search หาดูนะครับซึ่งมันไม่ได้หายากอะไรเลยนะแอปพลิเคชันออนไลน์แต่ทุกคนพยายามกลั่นกรองให้เป็นแอปพลิเคชันที่มัน ปลอดภัยนะครับพยายาม search หาข้อมูลดีๆหรือว่าถ้าไม่รู้ว่าจะไป search หาตรงไหนก็กดติดตามช่องของขวัญใจชาวบ้านไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลต่างๆมาให้แล้วก็มาเสิร์ฟท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเนี่ยถึงหน้าจอเลยครับเพราะว่าผมต้องการที่จะช่วยเหลือทุกคนในด้านข้อมูลเพื่อที่จะได้หาเงินออนไลน์หรือว่าหาเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผมก็ช่วยๆกันครับในยุคโควิดแบบนี้นะฮะถ้าเราไม่ช่วยกันก็ไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยเรานะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับกับขวัญใจชาวบ้านนะครับผมทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้นะครับติชมกันได้แต่ผมขออย่างเดียวครับขอให้พิมพ์ด้วยความสุภาพนะครับเราอยากแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมไม่ได้ตั้งใจมาทำคลิปเพื่อจะเป็นศัตรูกับทุกคนนะครับคือผมตั้งใจทำคลิปมาเอาข้อมูลดีๆมาเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องนะได้รับทราบกันนะครับผมโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้ทราบด้วยนะครับผม ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ